แม่นครับผม อู้สามดอก นึกว่าสองดอกครับนี่สามดอก อุ้ย อุ้ย ขามันไงครับ ปุระ อู้ยบ่เห็นสามดอกคุณครับ อู้ยเคลียร์ไปแล้ว แซ่บเบิดสู่เห็ดครับผมแต่ว่าก็แซ่บคนละอย่าง ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสู่สุคนครับมื้อนี้มากับบรรยากาศฝนตกลิ่นๆครับ <laughs> ฝนตกห้ามอยู่เทิงเขาออกจากบ้านมันบ่ตกครับผมมาตกวังนึงนี่ ตกอยู่เทิงเขาครับ มากับน้องแพงคือเก่า แม่โชกุน
สวัสดีเจ้า
ฮะ
เจอเห็ดแดง
เห็ดก่อแดงเนาะครับเนาะ ลองหาเบิ่งครับผมมาลุ้นน้ำกันครับหมานบ่หมาน หาไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศดีครับผมอากาศหนาวอากาศเย็นแล้วอีกดอกนึงครับผม ยังมีอยู่ครับเห็ดกอ เห็ดก่อแดง ครับ ปูนอีกดอกหนึ่งครับผมข้างต้นไม้ ถึกฝน เริ่มสีสดแล้วครับ กำลังได้ห้าหกดอก เห็ดกอดอกงามๆข้างหน้านั้นสองดอกครับผม สองดอก โชคดีที่ฝนตกใส่ให้นะครับเมื่อวานมันเริ่มแห้ง สองดอก อู้ นึกว่าสองดอกครับนี่สามดอก กำลังงาม แม่นบ่ แม่นครับผม อู้สามดอก นี่ครับ ถือฝนสีมันก็สดใสแบบนี้ครับ กล้องร่มครับ เอาเก็บครับสามดอก อุ้ย อุ้ยสีแดงแป๊ดเลยครับ ดอกนึงครับ อีกสองดอก อู้สองสามดอก มันลื่นครับมันลื่น ดอกงามเลยครับ สองดอก นี่ครับ ดอกหนึ่งครับผม อุ้ยมือนี่มีแต่ดอกงามๆครับ เห็นแดงๆอยู่นี่ ดอกหนึ่งครับ พบกันมื้อนี้กับวันที่สิบสี่นะครับกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับลืมบอกอีกแล้ว <laughs> เปิดคลิปมาก็ลืมทุกเทียครับ เอา หาไปเรื่อยๆครับ ในป่ากะสิ อยากไล่เสียงจิ้งหรีดนะครับ มื้อใดฝนตกจิ้งหรีดมันฮ้อง นี่มื้อนี้เห็ดกอใหญ่เร็วครับ โอ้สีแดงสดเลยครับถือฝน นี่ครับผม ตูม แกงหวานไปยังครับ ขึ้นมาเรื่อยๆครับ นี่โฮมมันเกิด ของนี่ก็เก็บทุกมือครับเนี่ย มาทุกมือได้ทุกมือ ข้อดีของการบกเคี่ยเห็ดครับมันก็ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนี่ครับ เก็บเอาครับ โฮมนี่ดอกบ่ค่อยใหญ่ โอ้เห็ดใหญ่เร็วอยู่ครับเห็ดบาน ดอกตูม อีกสองดอก โอ้โหเนี่ย ขึ้นมาหลายดอกเติบครับนี่อีกดอกนึง อ๋อ เห็ดกอล้วนๆเลยครับมัน เสียงคนอยู่ทางหน้า ถ่ายคน งามๆครับผม บางทีก็ตั้งกล้องยากครับนี่ครับ อันนี้ดอกนึง ดอกนึง อีกครับ โอ้ยสีแดงสดงามเลยครับมื้อนี้ เห็ดได้น้ำฝน ลื่น ดอกบานครับดอกนึง มีดอกตูมอยู่เทิงๆพุ่นครับ เปื้อนแน่จังหน่อย โอ้ย กำลังพอแกง โอ้หักซ้ำ เสร็จแล้วแนมเห็นอยู่นี่ดอกนึงครับ ดอกนี้ทรงเหี่ยวได้อยู่ครับ สองจุ่ม แป้งครับ ขึ้นล้า โอ้ขึ้นล้าเบิดครับ เห็ดแป้ง เปื่อยครับ ละโงกเหลืองดอกน้อยๆครับผมดอกบ่ค่อยใหญ่ ดอกหนึ่ง เห็ดนาแหล่ เปื้อนแน่ครับมื้อนี้ ดอกหนึ่ง ตอนนี้เขาเจ้าย่างแซงหน้าไปเบิดแล้วครับ นี่เพิ่นบ่เห็น นี่ดอกเหลือตา อยู่แบบนี้ครับ แนมเห็นน้อยหนึง สองดอกมันตัวนี้ เขาเจ้าเก็บเอาเก็บเอาครับส่วนผมนี่ ส่วนสิตั้งกล้องนะครับก็เลยไปซ่ากว่าเขา อุ้ย ขาวไงครับ ปุระ ค่อยๆหาตามใบไม้ นี่ครับหลายคนสอบถามมาว่าเห็ดกอมันเกิด อยู่กับต้นหยังนะครับนี่ผมก็บ่ได้ <laughs> เชี่ยวชาญปานใดครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นต้น บากนะครับต้นกระบาก นี่ ต้นดำๆสูงๆนะครับ อันนี้ก็อีกชนิดหนึ่งเป็นต้นตระกูลยางนาครับผมมันจะเป็นลูกไม้มีปีกสองปีกนะครับ เกิดอยู่น้ำชนิดนี้ บ่ค่อยแน่ใจปานใดจักต้นหยัง ปุ๊บกระตากระดีกว่านี่ครับ ลำต้นเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ นี่ครับผมใบมัน คล้ายๆบ่แน่ใจคือกัน อันนี้อยู่ในตระกูลวง ตระกูลวงยางนะครับผมต้นไม้วงยาง นี่มันออก อยู่นี่มีสามสี่ดอก นี่ครับ ไข่เห็ดละโงกครับ ไข่ไงอยู่ จะละไข่หนึ่ง ไข่หนึ่งครับ โอ้ยเปื่อน ขึ้นน้าหน่อยหนึ่ง เปิดแล้วมีสองดอก ดอกหนึ่ง อุ้ยสองดอกงามๆเลยครับ ดอกงามๆ อุ้ย เห็ดใหญ่เร็วครับมันนี่ พวกเห็ดดินมื้อนี้เปื่อยครับฝนตกแห้ง ได้เป็นบางดอก หน้าแหล่ มีดอกเดียว ดอกหนึ่งครับ เห็ดละโงกก็มีดอกเดียว มองละดอกครับ เน่า เห็ดหน้าแหล่ แข็งดีอยู่ เห็ดแป้ง ดอกกำลังงามครับ นี่ ดอกนั้นเปื่อยแล้วครับ จะเกิดตอนใดครับเห็ดละโงกก็ได้ เปื่อยครับ โอ้ย อ่ะจงไว้ ดอกหนึ่ง เห็ดแป้งครับ ดอกกำลังงาม พูนหลายดอกอยู่ครับเดี๋ยวเก็บเอาก่อน บางดอกก็เปื่อยเด้อครับเด้อบ่ได้เอา นี่ งามๆ บ่ได้ เห็ดผึ้งไข่สองดอกครับ ดอกหนึ่งครับเห็ดกอ นี่ เห็ดกอมือนี่งามงามครับ สีแดงสดเลยครับ ดอกก็กำลังพอดีครับ เห็ดผึ้งดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งนกยูง นี่ครับ ผมมีหมูครับ อันนั้นเป็นเห็ดตายเบื่อครับ อีกสองดอกนี่ครับ กำลังตุ่มๆ สองดอก ตกแล้วครับ เห็ดพวกนี้เน่าเบิดครับ เห็ดละโงกดอกนึง โอ้ย ผุแล้วครับ ได้แต่ดอก ฝนตกเลยครับตอนนี้ ตอนนี้หากลับนะครับนี่น้องแพงก็ได้เต็มตาแล้วเนาะครับเนาะ เป็นเห็ดหลายอย่างอยู่ครับ
เลือกเห็ด
ไป
ตะกร้าตะกร้าเพื่อน
ย่างฝนตก
นะครับจ้ะ
ไป เดี๋ยวหากลับแล้วครับผม โอ้หมานอยู่ตัวเนาะเห็ดหยังเบิ่งนี่
เป็นเห็ดละโงกจ้ะ
เห็ดละโงกเห็ดดินเห็ดสมปิ สองจูม อีกสองดอกครับ ครับไปกันย่างมานี่ครับผมแต่ว่าบ่เห็น บังเหลี่ยมกกไม้นี่น้อยนึง นี่ โอ้กำลังพอแกงครับ เก็บย่างหนีเนาะครับเนาะนี่ กำลังขึ้น สองดอก นี่เดี๋ยวให้เบิ่งเห็ดแดงขาแดงอีกเที่ยนึงครับผม ที่มันขมนะครับนี่เพิ่นเก็บทิ้งไว้เนี่ย ขามันที่ออกแดงๆถ้าเป็นดอกตูมนี่ให้เบิ่งยากนะครับมันที่คล้ายกัน เดี๋ยวเปรียบเทียบให้เบิ่งดอกนึง นี่ครับขามันคือกันครับแต่ว่าคนละชนิดครับอันนี้ชนิดขมครับผม นี่เบิ่งดีๆเด้อดอกแข็งๆนี่ครับ แข็งๆขาวๆนี่มันสิมีขอบแดงๆครับเห็ดแดงกอใหญ่ดมเบิ่งมันสิหอมๆอันนี้สิมีฉุนๆนี่ครับ ต่างกันเด้อครับเด้อต้องแยกให้ออกนะครับ หลายๆคนว่าผมเก็บเห็ดขมมันบ่แม่นครับอันนี้เห็ดกอใหญ่เห็ดกอหลวงครับผมอันนี้หวานสุดแล้วครับเนี่ย หวานๆเลยในกระตานี่ อันนี้บ่เอาเด้อครับเด้อ เป็นดอกที่ขมครับ นี่อีกสองดอก ขากลับ ขามายางมาทั้งพุ่นบ่เห็นนะครับเพราะว่าใบไม้ปกนี่ครับ ซ่อนใบไม้อยู่ กอนี่มันลีดี นะครับ มี ดอกเดียวโอ้นี่ อันนี้ผมจะจงไว้นะครับผมเนี่ย นี่อีก สองดอก เอาโดด บัตรทาบ่ได้มาครับมือ บุ้ยดอกงามเลยครับ ดูเห็ดผึ่งไข่ดอกนี้ นี่ งามเลยครับ เห็ดละโงกครับ คือมีดอกเดียว เปื้อนครับมือนี่ นี่ ครับ มันหลีอยู่ อีกดอกนึง เห็ดนาแหละ นี่ครับ กำลังงาม เห็ดพวกนี้แกงแซ่บนะครับเนี่ยเห็ดนาแหล่น้อยแบบนี้เลย เป็นหนึ่งกินก็แซ่บ แซ่บเบิดสู่เห็ดครับผมแต่ว่าก็แซ่บคนละอย่าง เห็ดกอก็ออกหวานเห็ดอันนี้ก็ออก นัวๆแกงน้ำเหนียวๆครับนี่ อันนี้ก็ออกหวานๆจืดๆบ่หวานหลายครับอันนี้ ฝนก็ตกบ่เซาครับแต่ว่าเห็ดก็พออยู่เรื่อยๆครับเห็ดกอใหญ่อีกสองดอก นะครับ อู้บ่เห็นสามดอกพุ่นครับ นี่อู้เคลียร์ไปแล้ว สี่ดอก ถ้าฝนตกแห้งกว่านี้ก็ถ่ายทำบ่ได้เลยครับกล้องเปียก เบิดแล้วครับสี่ดอก เอาละครับผมก็คือสิพอส่ำนี้ครับกลับมาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเรามื้อนี้ครับ อันนี้ก็จนสวดกระตาเนาะครับเนาะเนี่ยปีหน้าสงสัยสิได้เอากระตาใหญ่กว่าเก่าครับผมสำหรับปีนี้ก็เก็บกระตานี้ไปก่อนครับผม เนาะเพราะว่ามีใบนี้แหละใหญ่สุดอยู่บ้านก็ได้บ่ทันได้ซื้อใหม่ครับผมมันใกล้สิเบิดฤดูกาลแล้วเนาะ เดี๋ยวปีหน้าค่อยเอากระตาใหญ่อันนี้ผลงานบ่าวไทบ้านครับผม เห็ดกอแดงดอกตุ่มๆครับอุ้ยดอกงามๆเลยครับผมมื้อนี้ มันถืกฝนดอกสีแดงสดเลยครับแล้วก็เห็ดดินได้บ่หลายเนาะมื้อนี้มันยุบครับเห็ดดินเห็ดสมปี อันนี้ครับผลงานน้องแพง ช่องฮักบ้านนานะครับผมไปติดตามรับชมได้ครับผมถ้ามักกะซอยกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ฝนตกครับเนี่ย เห็ดก็พอได้เก็บอยู่เนาะแต่ว่าฝนตกบ่หยุดก็สิเอาซ้ำนี่แหละก็ลงภูครับตอนนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงครับผมบ่ทันได้เที่ยงเที่ยกลับมากันตั้งแต่เช้าครับอ่ะพอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
เอาใส่เนาะ
เห็ด ใส่ นี่ครับของผมบ่เต็มนะครับมื้อนี้เพราะว่าเป็นเห็ด
แยกกัน
อ่าคัดนะครับผมดอกเปื่อยๆก็บ่ค่อยได้เอา เอาแต่ดอกแข็งๆแล้วมื้อนี้เปียกฝน